ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างเหรอครับ ก็ต้องบอก
ที่แบบติดต่อไปว่าเอามาร่วมคอนเสิร์ตคุณพระช่วย
เอารับเลยเอาเลยครับเพราะว่า
รับเลย
รับเลยเพราะว่าเราเองก็อยาก
เออว่างอยู่แล้ว
ใช่
<laughs> ใช่
ยัง ก็ โดยส่วนตัวอย่างที่บอกว่าเราเองก็เป็นแฟนรายการอยู่แล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้เราได้ดูเรื่องของ
ค่ะ
คลิปวิดีโอด้วยของงานด้วยนะแล้วก็มีเรื่องของที่บางที
ค่ะ
ทางช่องเขาก็มีแบบว่ารีรันออกมาด้วย
อือหือ
ก็ได้ดูแล้วก็เราเองประทับใจอยู่โชว์นึงก็คือของพี่บ๊อบบี้
ค่ะ
ซึ่งไม่แน่ใจน่าจะเป็นช่วงแรกๆของคอนเสิร์ตนี้ครับเป็นการเล่าเรื่องเราเห็นว่า
อืม
คอนเสิร์ตคุณมาช่วยมันพูดถึงเรื่องที่มันมากกว่าเพลง มีการเล่าเรื่องมีการ
ค่ะ
บรรยายต่างๆให้คนดูมันเข้าไปอยู่ในเพลงด้วย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตครั้งนี้ปีนี้ด้วย
แล้วนนท์เป็นคนที่ชอบคือนำเอกลักษณ์ความเป็นไทยเข้ามาใส่ในผลงานอยู่แล้วถูกไหมคะ
ด้วยครับแล้วเราก็โตกับเรียกได้ว่าผลงานของชาติด้วยเราก็โตมาจากลูกทุ่งด้วย
เนาะอืมเป็นลูกทุ่งแนวใหม่อันนี้คือเขาลูกทุ่งลูกทุ่งอันนี้คือ่แบบจะเป็นลูกทุ่งแนวใหม่นิดนึงใช่ไหมแล้วครั้งนี้เตรียมตัวยังไงบ้างกับคอนเสิร์ต
ใช่ เออ ใช อาใช่ครับใช่ ครั้งนี้เหรอครับเตรียมตัวยังไงบ้างก็ พักผ่อนเต็มที่ครับเพราะว่าในส่วนของเพลงก็ยากมากแล้วก็ต้องใช้ความจำค่อนข้างมากเพราะว่ามีหลายๆเพลงที่
อืม หรอ
เราไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนอย่างเงี้ย ที่นี่ที่แรก
ที่นี่ที่แรกในคอนเสิร์ตนี้
แล้วก็ ร้องหลายเพลงด้วยคอนเสิร์ตนี้
เหรอโอ้แล้วนัดล่ะเตรียมอะไรพิเศษมาครั้งนี้
ใช่ครับ อืม
ครั้งที่แล้วไปละมาครั้งนี้ครั้งที่สองละ